แต่ท่านได้จากไปในวัยที่
ครับ อืม
เอ่อไม่ควรจะด่วนจาก สิบหก สิบเจ็ด ท่านไปแล้ว
อ๋อครับ
โอ้
ท่านเป็นตัวดีมาก เจ็บครั้งสุดท้ายที่พ่อเล่าอ่ะ
ครับ
พี่เข้าไปเล่นที่ราชนาวิก เป็นตัวนางมณฑาลงกระท่อม
อ๋อครับ
แล้วพอกลับไปนะพี่เขา
อาเจียน
เป็นเลือด
อ๋ออาเจียนมาเป็นเลือดอ๋อ
ก็เลยต้องเข้าสลิราช
อืม
ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยก็ไม่ได้ออกไปเลย
ครับ
ตั้งเข้ามาไม่ออกไปเลย จนกระทั่งอยู่เป็นปีอ่ะ
อ๋อ
อยู่จนกระทั่งปลูกต้นไม้ให้สลิราชเขาได้อ่ะ
อ๋อครับ
ครับ
จำได้ว่าเป็นตึกศัลยกรรมหญิง ตอนนั้นมันยังเก่าๆอยู่เลย
ครับ ครับครับ
พวกเรานี่จะไป
ครับ
อืม
แล้วพวกคุณหมอเนี่ยเขาจะเป็นแฟนละครไงเมื่อก่อนเขาก็
อ๋อครับ
อ๋อ
ละครหนาแน่นมาก เราก็ไปเยี่ยมพี่เขาเวลาไปเยี่ยมเนี่ยเขาให้ยืนห่างนะลูก
อืม
เหมือนโควิดตอนเนี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
อ๋อ
เขากลัวจะติด
ครับ
เป็นทีบี เป็นวัณโรคอ่ะเขากลัวจะติด
อ๋อครับครับ อ๋อ
ตอน ตอนที่พี่สาวเสียเนี่ย แล้วก็เผา เผาที่วัดพระพิเรน
ครับผม
อืม
พ่อก็จูงมือไปหาอธิบดีธนิต ตอนนั้นท่านเป็นผู้อำนวยการกอง
อ่า
ธนิตอยู่โพ
อ๋อครับ
เนี่ยน้องแยมพร แล้วก็ยกมือไหว้
ครับ
อ่า
เออ ท่านบอก เออ เดี๋ยวปีหน้าไปเข้านะ ไม่รู้ว่าเข้าอะไรเข้าเรียน
เข้า เข้าอะไร <laughs> เออเออ
เราแต่เราไม่รู้ว่าเข้าอะไรเราไม่
อ่า
ครับครับ
สนใจ
ครับ
เพราะว่าพี่ตายแล้วมันก็จบแล้วไง
อ่า ครับ
แล้วเห็นรูปพี่เขามาตั้งนางดรสาอะไรเงี้ย เออ ก็อย่างนั้นน่ะ
ครับผม
อืม
คือ คือเราไม่ได้ค่อยชอบอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ใช่แอคว่าไม่ชอบ ไม่ชอบจริงๆ
อ่าไม่ชอบไม่มีไม่มีจะไม่มีใจเลย
เพราะชีวิตเนี่ยไปอยู่วิกกับที่บ้านนั่นน่ะ มันก็เลยไปติดวิกอย่างนี้หนูมาถามบ้านคัมมิ่งวิกอะไรเนี่ย มันก็เลยมีความรู้สึกว่า
อ๋อ
อืม ไม่ชอบเลยอ่ะ มากินโทษนะคะลูก เวลาทานข้าวก็มาสุมกันทานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้พ่อต้องจ่ายหมดอะไร เรา เรามีความรู้สึก เราไม่ชอบสังคมแบบเนี้ย
อ๋อ
ตอนนั้นมันเด็กอ่ะ มันก็เลยไม่
ครับผม
ไม่ ไม่ ไม่ค่อยนั่น ปรากฏว่าพอเสร็จแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ย ก็เลย ก็เลยนั่น ก็เลย เอ่อ มานั่นคุยกัน คุยกันเสร็จแล้วปีแรกไม่สอบนะ
ครับ
ปีแรกไม่สอบพอ
ครับ
อ๋อ
ปีที่สองเนี่ย พ่อจะให้ค่าเทอม เรียนอยู่โรงเรียนสตรีจุลนาถ
ครับ
เอาของ
มหนึ่งนะ
ครับ
อ๋อมหนึ่งเอามหนึ่งแล้วเหรอฮะ
พี่เนี่ยเป็นรุ่นเดียวเรียนหนังสือมากับพี่สมัยวิไลศักดิ์
อ๋อที่โรงเรียนสตรียุรนาถใช่ไหม
ไม่ พี่สมัยวิไลศักดิ์อยู่โรงเรียนบำรุงวิทยา ตรอกต้นมะยม
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ไม่มี
ครับครับ
อ๋อ
แล้ว
ครับครับ
บำรุงวิทยาอ่า
เออบำรุงวิทยาเนี่ย
ครับ อ๋อครับ
ปรากฏว่าเขามาสอบปีเดียวกับ กับแม่ที่เล่าเมื่อกี้ว่า
ครับ
อืม
ไม่ไม่ ไม่ทำข้อสอบ
อ๋อ อืม
แต่เป็นตัวเองไปเรียนมหนึ่งที่สตรีจุลนาถ
อ๋อ
มาเรียนนาฏศิลป์แล้วซ้ำชั้น
อ๋อแม่แม่แม่มาแม่มาย้อนมาซ้ำชั้น
ใช่
ก็คือว่าหมายถึงว่าแม่ก็เข้าหน้าสิบได้แล้วใช่ไหม
ปีต่อมา
ปี
ต่อ
หลัง
ต่อมาเข้า
มา
พี่สมัยอ่ะ
มา
อืม
ถึงได้มีความรู้สึกอายแล้วก็แค้นใจยังไงไม่รู้ ขณะเนี้ยสมัยเขายังถามเลยเจอ
ครับ
เฮ้ยเล็ก มึงหายไปไหนวะ บอก
อ๋อ
อ๋อ เราไม่ชอบ พ่อบังคับให้มาเรียน
อ่า
เป็นเพื่อนที่รักกันนะ
ครับ
เขาเป็นเด็กสายนู่น
ครับ
สายนักเลงแถวบุญพันธ์
ครับ
เราสายนักเลงตลาดยอด
ครับอื
อ๋อ
มันจะต้องมาเจอกันตอนไอ้นี่ไง
ฮะเห็นด้วย
ปั๊มน้ำโยกอะ
ครับครับ
อ๋อ
หาบน้ำทุกคนต้องหาบน้ำนะ
อ๋อ
ครับครับ
ทุกคนต้องนั่งน้ำนี่ไงลูกพอเข้ามาเรียนแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่า โอ้ บอกตรงๆว่าตั้งไข่ยาก
เข้า เข้ามาปุ๊บเนี่ยแม่ก็เข้ามาเรียนในสาขานาฏศิลป์ไทยละคร
ใช่ใช่
ก็ถูกคัดเลือกให้เป็นตัวอะไรก่อน
ไม่รู้ละครหรืออะไรไม่รู้อะ
อ๋อ
อ่า
เขาก็บอกอันนี้เป็นตัวพระ
เหรอครับ เอามาออกมามามาเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็คือว่ามามาเป็นตัวพระก่อนอ๋อ
โอ้ยหนู อืมกว่าจะนั่นแล้วทุกคนใช้คำพูดเนี่ย
แล้วแล้วเรียนยังไงอะ
เอ๊ะ นามสกุลเดียวกันนี่
อ๋อ
อ๋อ
นี่น้องยายอมพรหรือเปล่า
อ๋อครับ
เราก็หนึ่งแล้ว เมื่อกี้ไปสอบกับน้องยายอมพรเปล่า
ครับ
แล้วเห็นเขาบนบานศาลกล่าวพระพิฆเนศนะเขาไหว้กันจะรักมวยนะคนนั้นเข้าคนนี้ออกไปขอหวยอ่ะ
อ๋อ ครับครับ
พ่อก็ยกมือไหว้ สวดมนต์ภาวนาไม่ไหว้เลย
อืม
ไม่เอาได้ก็ได้ไม่ได้ก็อย่าได้ใจไม่ชอบอ่ะ ก็เสร็จแล้วก็ เออน้องยายอมพรมาบอกใช่ค่ะ ทำไมมันดำดำ
โอ้
อืม
โอ้โห สามเจ้านี่ดำทั้งสามเจ้าเลยแล้วจะมาให้ฉันเข้ามาทำไม
อืม
มาให้เข้ามาแล้วแล้วท่านจะจับนี่ ไม่รู้จะดูอะไร
อันนี้คือคุณครูใช่ไหมแม่อ๋อจับว่าจะ
คุณครู ใช้คำว่าท่านไง
ตอน ตอนที่สอบสัมภาษณ์หรือสอบอะไรที่ที่
อ๋อ
สอบสัมภาษณ์
สถานนั้น อ๋อใช่ใช่ต้องสอบมันต้องมีเรียนนาฏศิลป์ต้องมีสอบ
อ๋อสอบสัมภาษณ์ เออ
เออ
สัมภาษณ์อ๋อต้องมาดู
อุ้ยสอบสัมภาษณ์มาก่อนเนี่ยนะลูกดูทุกอย่างทุกสัดส่วน
อ่าครับ มีที่ อ่าดูซิฮะ
อ๋อทำยังไงฮะแม่
โอ้หนูดูหมดอะตั้งแต่
อ่ะดูทำไมตรงไหนอ่ะดูทำไมอะ
ต้นคออ่ะ
โอ้
หนูบางทีมันจะมีอะไรตูดอะไรเปล่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
มีบูดมีอะไรหรือเปล่า
คือคือมีมีมีตำหนิหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมใน
อ๋อ
ใช่อุ้ยเขาจะรัดสวยจริงๆนะ
ร่างกายต้องแบบอ๋อ
อืม
นาฏศิลป์สมัยนั้นน่ะ
อ๋อ
อืม
แต่นี่คงสวยแบบคงขำอะ
ครับ อ๋อครับ
แขกแถวอินเดียอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ให้ยืนกลาง
อ๋อ
อ่ากางแขนเหรอฮะ
พอกลางแขนก็ถามว่าแขนข้อก็เปล่า
อืม
บอกหนูไม่รู้แขนข้อก็เปล่าก็ให้ทำนี้
ทำเพื่ออะไรแม่
ฮะ
เออ
ทำเพื่ออะไรเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยหนูก็ทำอย่างเงี้ย
อ้าวก็ให้รู้เนี่ยข้อไปข้อกอะแขนมันอ่อน
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
เขาก็เลยบอกเหมือนไม้คานไง
อ๋อ
เมื่อก่อนนี้ไม้คานที่เราคุย
ครับ
ครับครับ
กันอะ
ครับ
แงบแงบอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือคือสิ่งที่มันอาจจะสร้างเราขึ้นมาก็ได้ว่า
อ่าครับ
ครับ
จากความที่ไม่ชอบอะมันโดนลุมเล้ามากๆอะ มันก็เลย เรียนก็แล้วกันมสามออก ตั้งใจเอาไว้เลยเรียน
อ๋อ
อ๋อ
ตามพ่อบอก
แต่อืม
ตั้งใจไว้ว่าเรียนแค่สามปีแล้วจะลาออกไม่ไม่ไม่ชอบเลยใช่ไหมฮะอ๋อครับ
เออ เออไม่ไม่ชอบ
เดี๋ยว
ครูดุมาก
อืม
แต่ละคำนี่ดุโอ้โหดุแบบดุ
อ๋อ
เออ
ว่าแบบไม่สร้างสรรค์อะ
ครับ
ว่าแบบไม่สร้าง
เดี๋ยวผมขอขออนุญาตขออนุญาตถามครูนิดตอนที่ครูเขาสัมภาษณ์หลังจากที่เมื่อกี้ให้ครูกางแขนแล้วก็ดัดอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
ดูมันอ่อนแล้วก็ไม่ได้ให้แสดงความสามารถลำเริมอะไรมั้างเหรอฮะ
ไม่ได้ลำหรอก
มีไหมฮะมีให้ให้
ไม่มีไม่มีครูบอกจีบเป็นไหมจีบไม่เป็น
อ๋อ
จีบไม่เป็นอย่ามาจีบแจบอะไรไม่รู้
อ๋อ
อ๋อก็คือไม่
เรื่อง
คือ
รู้จักว่าจีบคืออะไรอย่างเงี้ย
ตั้งวงได้ไหมตั้งวงได้ไหม
เออไม่ต้องไม่ต้องแสดงความสามารถเดี๋ยวนี้
คือคงหวังอะว่า
เธอครับ
ลูกลิเก
อ่า
อ๋อ
พี่สาวลำสวยต้องมีมั้ง
อ่า
แม่แม่มูลจำได้ปะปะเรายังไม่เต้งเลย ปะเราก็ยกขาอยู่เงี้ยไม่ลง
อืม
ไม่ลงลูกไม่รู้
ครับ
อ่า
แล้วก็บอกอ้าวไหนย่ำจังหวะเราก็ย่ำนะย่ำในการเดิน
ครับ
อืม
เนี่ยนะปะปะปะเราก็ไม่ปะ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 เราก็เดินไปเรื่อยๆเสียงพูดแบบสงสัยจะสอนยาก
ครับ
เออ
สงสัยจะสอนยากคำนี้มันจำนะ จำมากเลยไม่เป็นไรมสามกูออกแล้ว
แล้ว
ท่องอยู่อย่างเงี้ย
อ่า
เหรอ
ท่องอยู่อูตอนนั้นก้าวร้าวเป็นเด็กก้าวร้าวพูดจาก็ไม่เพราะ
เมื่อกี้ผมฟังไว้ชัดที่ว่าที่เข้าออกตกลงผ่านการสอบการคัดเลือกแล้วมาเรียนทีนี้แล้วบอกว่า
เออผ่านไหมแม่เข้าได้ไหม
ผ่านเพราะบารมีพี่สาว
มาเรียน อ๋อทีนี้
อ๋อ
ไม่ใช่ผ่านเพราะอะไรหรอก
ผ่านแต่เข้าเข้ามาเรียนเป็นตัวพระเนี่ย
เป็นตัว
เออ
เออผมว่า
พระ
มัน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 ก็ไม่สอดคล้องกับตอนปัจจุบันที่เห็นว่า
เออ
มีมาเรียนตัวพระแล้วก็
หนูถ้าเรียนเป็นตัวพระป่านนี้คงไม่ดังนะ
ทำไมได้
อ๋
ดับไปแล้ว
ก็ได้ฮะแต่
อ
หน้ามันเป็นพระแต่ตัวมันนะแย่
ครูก็เรียน
อ๋อ
อ๋ออ่า
ไอ้ที่เป็น
ถึงมาสู่โรงเรียนนาฏศิลป์แล้วตอนนี้เข้าอย่างเงี้ยเข้าได้แล้วใช่ไหมแม่
ใช่เข้าได้แล้ว
พอเข้าได้แล้วปุ๊บเนี่ยแม่ได้ครับเลือกมาเป็น เอ่อ
ตัวพระ
ตัวอะไรก่อนครับ
ตัวพระลูก
อ๋อหมายจะใช้คำว่าตัวผมก็เลยแบบนึกตั้งนานว่าจะใช้คำว่าอะไรดีแสดงเป็นตัวพระก่อนใช่ไหมครับ
ตัวพระ เห็นใส่เสื้อสีนี้ไม่ใช่พระพุทธ
อ๋อ
พระอะไรนะลูก
พระสงฆ์พระสงฆ์อ๋อ
เออพระสงฆ์อะไรไม่ใช่ลูก
งั้นก็คือก็ขอความกรุณาแม่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยกันละกันถึงวิธีการ ฝึกตั้งไข่ฝึกเรียนนาฏศิลป์แรกๆเนี่ยยังไงอะ
อ่า
เออ
ครับ
แม่จะบอกให้อันแรกที่เขาเริ่มนี่คือการดัด ดัดนิ้ว
อ่า
การที่สมัยนี้ให้เด็กดัดอย่างเงี้ยไม่ถูก
อ๋อครับ
เขาดัดอย่างนี้แล้วเขาโทษนะคะ
อ๋อ
เขาจะนั่งนี้
เอานั่งดีๆแม่
ก็บอกโทษแล้วไงคะ
<laughs> โอ้ยหันมาทางผม
อ่า ถ้าหันไปทางนี้เราก็ไม่สุภาพใช่ไหมคะ
โอ้ครับอันไหนทำยังไงครับทำอีกทีครับ
เขาก็จะยกนี่ขึ้น
อ๋อยกขาขึ้นมา
พร้อมทั้งอย่างนี้
แต่เรานุ่งโจงกระเบนใช่ไหมแม่ตอนนั้นอ๋อ
ใช่นุ่งโจงเบนหนูรู้ไหมว่ากว่าจะได้โจงกระเบนเนี่ยคุณครูมาอบรม
ครับ ครับ
ต้องคลานมา
อ๋อ
คลานมารับโจงกระเบน
อ๋อเหรอครับไม่ได้ซื้อมาจากบ้านหรืออะไรอย่างนี้เหรอ
อ๋อ
ไม่เป็นสิริมงคลซึ่งเดี๋ยวนี้ตอนนี้คงจะหายหรือจะมีก็
อ๋อ อ๋อเหรอ
เอ้ย
ไม่รู้
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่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 ผมไม่เคยเห็นเออไม่มี
คือ
ก็อ่า
เดี๋ยวนี้ไม่
ไปซื้อมาแล้วกันแล้วก็มาหัดนุ่งกัน
ก็ เขาจะเมื่อก่อนนี้คลานทีละคนแต่
อ๋อ
อ๋อ
พอตอนหลังเนี่ยเขาจะมี เอ่อให้รับทั้งตั้งอะ
อ่าครับ
อ๋อครับ
แถวละสิบ
เป็นตัวตัวอ่า
ก็แจกกันไป
อ๋อ
อ๋อ
แถวละสิบมันเป็นสิริมงคล
เอออัน
อ๋อเหรอครับ
เราก็มีความรู้สึกว่าพระแดงเนี้ย เป็นมงคลกับเรามากเรา
อ๋อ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 
เออเอออันนี้
เราเริ่มมาซึมซึมซับไงเพราะเราก็ยังกราบยังไหว้พระ
อ๋อครับ
อ๋ออันอัน
อยู่ ก็เริ่มมันเป็นอะไรที่จารีตของนาฏศิลป์มันไม่เหมือนที่อื่น
อ่า ครับครับ
ครับครับ
ไม่ใช่เรื่องเรื่องศักดินาหรือเรื่องแยะนะ
ครับครับ
ครับ
มันจะไม่เหมือนที่อื่น
ครับครับ
ว่าเออเรานี่มันรับก็รับมาเงี้ยหนึ่ง แล้วบอกเนี่ยครูมอบให้นะแล้วจะรำเก่ง
ครับ
อ่า
ครับ
เราก็มันจะเก่งได้ไงว่ามันนุ่ง
เออ
นุ่งโจงกระเบนหรอกเราเป็นคนคัดค้านอ่ะ
คิดอยู่ในใจ
ไม่กล้าพูดพูดเดี๋ยวโดนไง
ครับครับ
ก็ตอนนั้นสงบเสงี่ยมเพราะเขาบอกเยี่ยมพอเรียบร้อยก็
เออ
นั่งก้มตลอดไม่มองตาครูเลยนะ
ครับ ครับครับครับ
อืม
ที่ไม่จ้องตาเพราะเดี๋ยว สวยก็ไม่สวยดำก็ดำอะไรไอ้คำพูดเนี้ยมันจะแย่นี่กลับมานะเอาไอ้นั่นนะเมื่อก่อนนี้เขามีหินน่ะขัดตัวใหญ่
อืม คือตั้งแต่ ตั้งแต่ อืม
ทำไมขัดทำไมอ่ะ
ขัด ขัดจะให้มันขาวไง
อ๋อครับครับ
ขัดจะให้มันขาวไง
อืม
มันยังไม่แตกเนื้อสาวมันก่อนนั้น
ครับ
ครับครับครับ
ก็ยังไม่ขาว ก็ปรากฏว่า เออพอได้รับไปดีแล้วมีคุณครูมาสอน
แม่แม่แม่
สอน
สอน
คุณครูอะไรจำได้ไหมครับ
คุณครูที่รองลงมาลูกอย่างตอนนั้นที่แม่เจอเนี่ยนะ
อ่า
จากแม่มูลเนี่ย
อ่า
คุณครูละมูล
ยามาคุ
แล้วก็เอ่อย่าหมันคุณครูหมัน
อ๋อยาหมาน
มาลีคง
มาลีคง
ยาหมานมาเลย
ประพัฒน์ครับ
ประพัฒน์
อ่ายาหมาน
แล้วก็คุณครูผันโมรากุล
ครับ
ที่พวกเราจะจะจะนั่นน่ะ
ครับ
จะเห็นท่านเนี่ยสามท่านเนี่ย
นี่คือครูตัวพระหมดเลยถูก
อ่าผมก็
ตัวพระหมด
ไหมอ่าครับ
หมดเนี่ยสามท่านนี่ครูตัวพระ
หม่อมครูตัวเนี่ยท่านจะมีห้องอยู่ใต้ถุนกระได
อ่า
อืม
เป็นหม่อมนะครับอ๋อ
อาหม่อมครูตวนท่านเป็นหม่อมในพระองค์อะไรก็ไม่รู้แม่ก็
ครับ
ครับครับไม่เป็นไรครับครับไม่
ไม่กล้าไปเอ่ยเดี๋ยวจำชื่อพลาด
ครับ
เป็นไรครับ
ไม่ดี
ครับครับ
ก็ปรากฏว่า
บอกคร่าว
ท่านจะเป็นคนคอยกำกับอะ
ครับ
กำกับคือร้องเพลงประเทศไทย
อ๋อ
พอเป่ง เป่งเป่งเคาะจังหวะเคาะกระลาง
รางน้ำใช่ไหมแม่อ๋อ
ตองลางน้ำตรงสระมรกตอะไรของหนูอะ
อ๋อ อ๋อครับเออลานมรกตลานมรกตครับอ๋อ
มันไม่ใช่นั่นแหละ เดี๋ยวเมื่อก่อนไม่ใช่ลานมรกตเป็นที่
อ่าขอโทษ
ประเทศไทยรวมเคาะเคาะซะจนจากกลางเนี้ยบี้เข้าไปบี้เข้าไปเลย
ๆเออ
แต่ท่านก็ยังเคาะอ่ะ
เหรอครับ
อู้แล้วท่านแต่งตัวสวยมากลูก
ครับ
อืม
นุ่งจำภาพติดตานะนุ่ง ผ้าสำเร็จสีดำ
ครับ
คุณครูแปลกสมัยนั้นนุ่งสีดำ ใส่เสื้อสีขาวแขนกระบอกบางวันแขนกระบอกค่ะแล้วก็ใส่เสื้อคอจีน
ครับ ครับ
ตั้งอย่างนี้ ใส่หมวก
อ๋อ
สวยมากเลยแล้วเราก็ยังเห็นว่าเออครูผู้ใหญ่นี่ มีกระเป๋าเอกสาร
ครับ
กระเป๋าถือบินโตข้าว
อ๋อเหรอครับอ๋อ
อืม นี่ตัวข้าวเลย
เป็นคนอะไรไม่ชอบดูครูอ่ะ
นะ
เออทำไมมันมีเออชอบชอบชอบดูในสิ่งที่แปลกอะบินโตข้าวมาถึง และพวกเราเนี่ยต้องเดินปลายเท้าลูก
อ๋อ
เพราะท่านมีที่พักอยู่ อนาจใจกับกรมศิลป์มาก แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังอ๋อใช่ยังอนาจใจอยู่
โอเค โอเค ไม่ผ่านผ่านแม่ผ่านแม่แล้วพอแม่เข้ามาปุ๊บ
อ่ะไม่ผ่านสิรู้ไหมครูอยู่ที่ไหน
อยู่ตรงไหนครับ
ครูอยู่ใต้ถุนบันได
อ๋อนี่
อ๋อ
อ๋อตรงตึกเก่ามันใต้ถุนบันได่ตรง
ใช ใต้ถุนบันไดที่เดี๋ยวนี้หนูเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้
อ่าเข้าใจ ที่เก็บของอะ
นั่นละเป็นที่นอนของท่าน พอเวลาพวกเราตึกตึกตึกลืมไงท่านจะเอาไม้มา
อ๋อ
ปั๊บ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 เคาะตรงไว้นั่นน่ะ
ที่ที่ว่าเดินเดินปลายเท้าเนี่ยนะ
เดินไป เดินปลายเท้า
อ๋อ
อ๋อ
เป็นการฝึกไปในตัวเลยนะให้เราให้เราเดินแบบว่าเรียบร้อยให้โครง
แล้วในสมัย โอ้ยฝึกเลยอ่ะ ใช่และตอนนั้น
ไม่ให้มีเสียง
คลาง
นะหนูไม่ใช่ครูเดินฉันเดินครูเดินฉันเดินไม่ใช่ เดินพับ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 พอเจอครูต้องยืนเนี่ย
อืมให้ครูเดินก่อน
ให้ครูเดินไปก่อน
อ่า
เนี่ยมันก็เลยติดนิสัยว่าพอเจอผู้ใหญ่มันจะยืนเงี้ยไม่ว่าจะเป็นอะไรมัน
อ๋อ อ๋อ
ครับครับอืม
ก็ติดนิสัยมาไง
อ๋อ
แล้วจะจะต้องยืนอยู่อย่างเงี้ย
อืม
เป็นการเข้าสังคมที่ดีชั้นหนึ่งอย่างหนึ่งเลยนะครับเนี่ย
แล้ว ใช่ ใช่อันอันนี้คือคือมันเป็นมารยาทอะ
อันนี้ดีครับเป็นการ
มารยาทที่เราจำไง
เป็นการแสดงความเคารพโดยแล้วเนอะโดยแค่
ถูกครู
อืมจะ
ยืนอยู่
โดยตัว
ยืน
เฉยๆเนี่ย
ก็
จะยืนและ
เออ
หนูฝึกแล้วอ่ะคนที่เดิน
สำรวม
ครับครับใช่ใช่ใช่
มาผ่านปุ๊บเนี่ยก็คือต้องเกรงอ่ะ
แต่เวลาครูเดินมาตาเนี่ยยังไงลูกศรแหลมเปียบเถอะ
นั่นเหรอครับ <laughs> เราเราหลบเลยอ่ะ
จ้องนะ ครูหาเรื่องตลอดเลย ไม่ฟัง
ครูอ่านเลย
ไม่รู้เรื่องเลย นอสอเนี่ยเมื่อก่อนไหมอะโซมไง
ครับ
อ๋อ
ปักปักซักมันก็
ซีดเลย
สี่ บอกว่าไม่ฟังเหรอ ไม่รู้เรื่องเหรอ นี่มันโรงเรียนหรือโรงเรียนทารุณกรรมนะเราก็คิดนะ
ครับเออ
ไม่อยู่แน่มสามก็ออกแล้ว
นี่ นี่บรรยากาศตอนที่ครูเข้ามาเรียนเนี่ยบรรยากาศแบบ
เออบรรยากาศ
อ๋
ครูดุหนู
ดีเนอะ
อ
ดุแต่ว่าพวกครูผู้ใหญ่เนี่ย ตั้งใจหน่อยนะลูกนะแต่ตอนตั้งใจพอหัดเนี่ยเล็บแหลมนี่ แหมเวลานะวาจาหวานใช่หวานจับยึก นักเรียนสี่สิบคนจับท่านี่อยู่เงี้ย
จับท่าใช่ไหมแม่
ท่านจะจับ เบอร์หนึ่งถึงสี่สิบ อีข้างหน้าก็ส่งก็จะจะไปแล้วจะไปแล้วท่านเข้ามาถึงข้างหลังพวกกระเด้งอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวจะเป็นสมัยนี้สิป่านนี้พ่อแม่ร้องกัน
แล้ว แล้วครู
สนุกสนานละ
เรียนเรียนมีมีเรียนกับเทปอะไรไหมมีเทปมี
เออ
ไม่มี
ไม่มีอ่ะมีเทปแล้วให้
เครื่องบันทึกเสียงอะไรไม่มี
ไม่มีทั้งสิ้น
ไม่มีเทปไม่มีอะไรอ้าว
แล้วแล้วทำยังไงล่ะแม่
ไม่มีเลยลูก
อ้าวแล้ว
หนูอย่าลืมเทคโนโลยีมาก่อนมีอะไร
อ๋อใช่
มีไม้อะไม้ไผ่
อ๋อ
ซัก
อันนี้คือถือ
อ๋อ
ไม่รู้เหรอ
ถือว่าเป็นสื่อการสอนดึกดำบรรพ์เลยนะเนี่ย
สื่อเนี่ย
อ๋อ
เออ
ละละครก็ใช้เราก็นึกว่ามีแต่โขน
ไม้มันทำให้เราเจริญ
ถูกนึกว่า
อ๋ออ๋อ
ไม่มี
โขนมีไม้เคาะจังหวะ
ละครก็ใช้เคาะจังหวะ
โธ่นี่
อ๋อ
ครูนั่ง แม่คนนั้นน่ะใครวะ มองกันเลือกกันแม่คนที่สี่อะใครวะคนที่สี่
เพราะเด็กมันเยอะครูจะจำชื่อไม่ได้ใช่ไหมอ๋อ
จำไม่ได้ไงพอตอนหลังเขียนน่ะ
เด็กใหม่เด็กใหม่
อ๋อเขียนป้ายติด
เขียนป้ายชื่อ
ก็มีป้ายครับ
เขียนป้ายชื่อแบบเนี้ยของเราอะเดี๋ยวนี้มีกล่องดวงตรงดวงใจแล้ว
ครับครับเดี๋ยวนี้อ่ามีมี
ถูกถูก
บอกไว้นั่นขณะที่ดุเนี่ยนะ
เออ
ชี้ไปอีกคนสุดท้ายแล้ว
อ๋อเหรอ
นี่แม่เนี่ยเนี่ยยืนยังไง
ตา
แอนไปแอนมาโถเวลามันยกนี่มันก็จะไปไม่ไหวอะเนี่ย
อ๋อมันจะล้มใช่ไหม
มันก็ อืม
เพราะว่ามันเพิ่งจะเริ่มตั้งไข่อย่างที่แม่
เออ
เออมันเริ่มตั้งไข่ไง
ว่าใช่ไหมอ๋อ
ครับ
แต่เมื่อก่อนเราเครียดนะเครียดพอเวลา หนูเชื่อไหมว่าเป็นคนที่แย่มากเริ่มมีปจด
ครับ อะไรแม่ อ๋อเรื่องของผู้หญิง
อ๋อเขาวิ่ง
อ่า
ใช่ไหม
อ๋อ
เรื่องของ
โอเค
ครับ
ผู้หญิง
โอเคเข้าใจละ
ครับผู้หญิงครับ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 
เมนส์
<laughs> เข้าใจครับ
แต่โบราณเรียกปจด
อืม
ก็เริ่มมีเชื่อไหม มีเดือนหนึ่งเนี่ยสามหน
โอ้
ถ้าเป็นสมัยนี้ก็ตุกขูดมดลูกไง
โอ้
เปล่าหรอก
อันนี้ผมไม่ทราบ
ไม่ใช่ที่จะเล่าอ่ะขี้เกียจเรียนนะ
<laughs> อ๋อเป็นเหตุผล
ครูขาหนูขออนุญาตปวดท้องปวดท้องครูก็ไปไปห้องพยาบาล
อ๋อ
ไปนั่งอยู่ห้องพยาบาล ครูอยู่ เป็นไง ไปโหกูไปปะเอาอีกแล้ว นี่ปวดท้องตลอดเวลาครูก็จีบปากจีบคอไปไปแล้วไม่เอาละ ลาละครแต่ไปปะอีกอย่างหนึ่ง โอ้โหพอตอนพอตอนเริ่มหัดเนี่ยลูก
อืม
มีความรู้สึกเลยมหนึ่งว่า ยากมาก ตั้งกระดัดมือ ดัดมือเนี่ยดัดอย่างนี้นะ
ครับ
แต่เขาไม่ได้นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะ
ครับครับ
จะ จงจะ
ครับ
ทิ้งจงทิ้ง
อืม
นิ่ง จะจงจะ ทิ้งจงลง
อืม
งองออะไรไม่รู้อะ จะ ค่อยๆดึงมือเข้าหาตัวนะ
ครับ
จะจงจะ ทิ้งจงทิ้ง
อ๋ออย่างนี้เหรอครับวิธีฝึก
นี่ไง การสอนอย่างเนี้ยมันมาใช้ประโยชน์ได้ทุกอย่าง
อืม
ตั้งแต่การตั้งไข่อย่างนี้การวางมืออย่างเงี้ยเนี่ยท่านจะสอนอยู่อย่างเงี้ยแล้วท่านจะไม่ ทิ้งเลยท่านจะเดินดูไม่ใช่ครูอยู่สมัยนี้มัน
แสดงว่าสม
เมื่อวานนี้ไปซื้อของนี่ท่านจะเดินเนี่ย
อ๋อครูสอนอย่างละ
โอ้โหมันจะตายอะลูก
<laughs> โอ้โห
โอ้โหนาฏศิลป์นี่ทรมานทรกรรมมาก
เออ
ทรมานมาก
ครับเออ
แต่นั่นก็คือรากฐาน
ครับเพื่อสู่ความ
เสาเข็มที่เราปัก
ดีอ๋อ
ครับ
ที่ยั่งยืนที่สุดว่าทำยังไงเราไม่โอนทำยังไงเราไม่เอียงทำไงเราไม่หน้าคว่ำ
ครับ ครับ
อืมนี่
แล้วเวลาเขาเท้าสะเอวเนี่ยเขาจะเอาอย่างเงี้ย
อืม
เห็นไหม
ครับครับ
ทำไมถึงได้เอามือไปไว้อย่างนี้
ครับ
เขาจะดันไม่ให้หลัง
ไม่หลังงอเหรออ๋อ
ไหล่นี้ นี่ไง มันจะอยู่เงี้ยไม่ใช่เท้าสะเอวงี้นะเขาจะให้นี่จดกันเนี่ยเพื่อจะดันไว้เงี้ย
ครับ โอ้แม่มือจดกันใช่ไหมแม่อ๋อครับ
ใช่ เนี่ยเขาจะทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ เขาจะทำอย่างนี้ตลอด มา จะ จงจะ ทิ้งจงทิ้ง
อ๋อ
อยู่เงี้ยนะ
ครับ
จะจงจะทิ้งจงทิ้ง จะจงจะทิ้งจงทิ้ง
อ๋อ
อ๋อ
ท่านจะเริ่มตั้งแต่เบสิก
แล้วไม่รู้ตัว
แม่และไอ้ไอ้ไอ้คำว่าจะจงจะทิง
ครับ
เป็นชื่อของในอันเนี้ยที่เราเรียนน่ะคุณครูเรียกเพลงช้า
จงทิงคืออะไรอะ อ๋
อ่า
คือการตั้งไข่
อ
ครับอ่า
อ๋อ อ๋อตั้งไข่ด้วยเพลงนี้ด้วย
คือการตั้งไข่อ่า
ด้วยจังหวะแบบนี้ถูกไหมครับอ๋อ
ด้วยจังหวะแบบเนี้ยแล้วเนี่ยจะ โจ ตอนที่แม่เป็นพระเนี่ยครูจะให้นั่งเงี้ย
ครับ
จะ จงจะ ทิ้งจ งทิงแล้วให้อยู่เงี้ยนะ
อ๋อ ครับ
อ่าแล้วไปไปจะจงจะทิงจงทิงไหมจะจงจะเมื่อสมัยเด็กเราไม่รู้อะ
ครับ
ครับ
ทิงจงทิง
อ๋อ
อ่า
มึงละมึงหุ่นกระบอก
อืม
อืม
เออเนี่ยมันมีคำเปรียบเทียบอะไรอ่ะเดี๋ยวเราคุยกันเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
ครับครับ
อยากจะให้พวกครูๆเนี่ยเข้ามาล้ำลึกถึงความหลังซะหน่อย
เออตอนตอนที่
ครับครับ
ว่าเออ
ครูเรียนนะฮะเออเออ
อ่าอ่า
ว่าเราเรียนยังไง
อ่าครับอยากเรียน
ครับครับครับ
และหนูรู้ไหมว่าท่านดูแม้กระทั่งนั่งพับเพียบ
อ๋อเหรอครับ
อ่า
นั่งพับเพียบเนี่ยนะเดี๋ยวเรากระซิบก่อนพวกนี้ได้ไม่รู้
ครับ
เวลาคนนั่งพับเพียบเนี่ย
อ่า
เท้าต้องไปอย่างนี้ถูกไหม
ครับถูก
แต่เด็กบางคนทางนี้
อ๋อเข้าใจแล้วอ่า
หนูนึกออกไหม
คือคือคือตวัดเท้าไปอย่างนี้ไง
อ่าเท้าหัก
อ่าไม่ได้เรียงเท้า
พอเท้าหัก
อืม
เขาต้องเรียงอย่างนี้
อ๋อครับ
คุณครูดูคุณครูดูตลอดเลยนะ
ดูละเอียดมากเลยนะครับ
ครูดูละเอียดมากเลยเนี่ย
แล้วนั่งพับเพียบมันก็เป็นเรื่องปกติถ้ามันมันกับทางนาฏศิลป์ต่างกันเหรอครับคุณนะ
ไม่ได้เพราะเวลาครูดูเนี่ยนักเรียนกราบเนี่ย
อ๋อ ครับ
อืม
บางคนเอาเท้าอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
บางคนเอาเท้าบอกไม่ได้นั่งผิด
อ๋อ
มึงอยากเท้าหักข้อเท้าหักเหรอ
อืม
เออเราเราก็ลองมาทำที่บ้านเออจริงๆนะแล้วมันก็จะเมื่อยไงแล้วเท้าเราก็จะต้องเขี่ยไปเรื่อยๆใช่ไหมลูก
เออ เดี๋ยวครูจะมี
อ่าแต่ถ้าเราทำเงี้ย
มี ครับ
มันจะตั้งอยู่มันเขี่ยไม่ได้แต่ถ้าเรานอนเมื่อไหร่ก็
อ่า เดี๋ยวครูจะมีให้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 
ความไม่สุภาพมีค่ะ
ให้ดู
ทำอ๋อครับครับดีดี
มีค่ะ
แม่ครับแต่คุณครูของแม่เนี่ยที่ฟังคุณครูเอ่ยชื่อมาทั้งหลายเนี่ยคุณครูเหล่านี้มาจากวังต่างๆใช่ไหมอ๋อถึงว่าสิ
มีค่ะ วังต่างๆเราโชคดีไง
ถึงว่าเลยว่าระเบียบแบบแผนไม่ว่าจะเป็นการนั่งการเข้าหาคุณครูการเจอผู้หลักผู้ใหญ่ก็ปฏิกิริยาต่างๆและรู้สึกว่าเหมือนมาจากสถานที่ดีๆที่สูงๆอะไรประมาณอย่างนี้เลยใช่ไหมครับมาถ่ายทอดให้กับนักเรียนนาฏศิลป์ใช่ไหมแม่อ๋อครับ
ใช่ ใช่ใช่ลูก เราเราอย่างนี้นะลูกช่วงนี้ที่เอ่อที่ครูอยากแม่
อ่า
แม่อยากที่จะให้สาธิตเนี่ย
ครับ
พอลุกนั่งตั้งไข่
ครับ
อืม
แล้วก็ อี พี ต่อไปใส่ใจเพลงช้า
ครับ
อ๋อ
นี่แหละเราเป็น
อ๋อ
อ๋อ
ที่ละหนึ่งเหมือนเราสมัยนี้อนุบาลหนึ่ง
ครับ
เออ
อนุบาลสองอนุบาลสาม
ครับ อ่า
ก็จะ
ปหนึ่ง
อ่าอ่า
อ๋อก็จะเข้าและใส่ใจไปให้
ปสอง อ่า
จะ
เอ
โจ
อใช่
งจะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ไม่นะ
อ๋ออ๋อจังหวะก่อน
ไม่รู้ครูทำไมแต่เรารู้อะตัวตรง
อืม
ตัวตรงตรงต้องตรงไม่รู้ตรงอะไรขยับขยับอะไรก็ไม่รู้เราก็ขยับขยับได้ไม่ใช่ขยับหมายถึงว่าสะดุ้งไง
ครับเออ
กัดสะดุ้งนี่ไงเราต้องรู้ทุกอันเนี่ยตื่นตลอด สามชั่วโมงที่เรียนเนี่ย
อ๋อสมัยก่อนสามชั่วโมง
หนูสามชั่วโมงแห่งการเรียนนะ
เออ
อาจจะเป็นรอบเช้า
ครับ
ครับ
พอขึ้นสวดมนต์เสร็จร้องเพลงชาติเสร็จปั๊บ
อ่า
รายชื่อส่งเสร็จเดินถือผ้าแดงกันลงมานุ่งเสร็จครูให้เวลานุ่งผ้าแดงห้านาที
อืมห้านาทีเอง
ครูมานั่งรอถือกระเป๋ามานั่งรอแล้ว โอ้โหหนูต้องมาพอมาถึงปั๊บเนี่ย ทุกคนก็เดินคลาน คลานไปแต่ไม่ใช่คลานแบบละครนะ
ครับ
คลานแบบแดะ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 เข้าไปครูก็จะมอง เอ๊ะแม่คนนี้ทำไมมาเป็นนางล่ะ
อืม
ทำไมไม่เป็นเป็นพระไปดิ
<laughs>
แม่มูลเอาไงอ๋อได้ได้ย้ายพี่ได้ได้พี่
อืม
โอ้จะให้เกียรติกันนะลูก
อ่าอ่า
ครับอ๋อ
มันไม่ใช่นั่นเลยเราก็ยังรู้
ถืออาวุโสถืออาวุโสเป็นสำคัญอ๋อ
เออแล้วบอก นั่งผิด เป็นพระหรือเปล่าเป็นนางหรือเปล่านั่งย้ายที่กันให้ถูก
อ๋อ
ครับอ๋อ
ต้องนั่งต้องรู้จัก ตั้งแต่แรกคือจารีต
ฝึก ฝึกตั้งแต่การนั่งนี้ไปในตัวเลย
ใช่
โหเป็น
อ๋อครับ
สำคัญ
ในตัวเลยความมีระเบียบ
ครับครับเออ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 
และเข้าถึงปั๊บเนี่ยตัวตรง ตัวตรงไม่ลอกแหละ นักเรียน กราบกราบนี่เท่ามือ ไม่ใช่
อ๋อ อันนี้ครูก็ฝึกเหมือนกันใช่ไหมแม่
ไม่ใช่ ครูฝึก
อ๋อในยุคนั้นในยุค
มันก็เลยมาดีเราตอนที่เราอะไรรู้
ในยุคในยุค
ใช่
ไหม
ครับ
ใช่
เข้าสู่ เวลาไอ้นั่นไง
นะ
เวลาไปเข้าเฝ้า
อ๋อ
หรือเวลาเข้าหา
อืมครับ
อ๋อ
ผู้ใหญ่อะ
ครับอืม
อ๋ออ๋อ
มันเป็นอะไรที่ที่เราได้
ใช้ได้เลย
นะมี
อย่างนั้นไง
ใช้ได้เลย
อ่าประเดี๋ยวประเดี๋ยวหนูจะรู้ว่า
ครับ
ครับครับที่ครูแล้ว
แต่ละคนที่มาเนี่ยเขาเป็นพระหรือเป็นนางเพราะอะไร
โอเคครับครับครับเชิญ
นะ
นะจ๊ะ
ครับเชิญครับ
ครับครับผม
อ่าจ้ะ
เชิญครับ
เอ่อขอเชิญคุณครูอยู่นี้นะคะ
ครับ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผม
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเออ
ผมขยับขยับพื้น